อ่า
Ah.
Pizza, what do you call
Pizza bagel.
Pizza bagel เคยเห็นไหมคะ Pizza bagel ก็ใช้ขนมปัง กลมๆ แล้วก็มีรู แล้วก็เอาสองซีก แล้วก็เอาซอสพิซซ่าทาแล้วก็ประกบแล้วก็ไปอบ ไม่รู้นี่เพิ่งกินครั้งแรกยังไม่ได้กินเลย เพิ่งทำกินครั้งแรกตั้งแต่มาอยู่นี่นะคะ
Just do it two different ways.
แต่ว่าคิดว่าคงกินไม่อิ่มเพราะว่าเป็นอาหารฝรั่ง <laughs> ทำอันนี้ไว้รอแล้วค่ะ ต้มจืดผักกาดใส่ไข่ทำไว้รอแล้วเผื่ออันนี้ไม่อร่อยข้าวก็มีแล้ว แต่แกบอกว่าต้องกินก่อน ชอบไม่ชอบแล้วค่อยถึงจะรู้ ต้องกินก่อนค่ะ แต่เราก็ทำสำรองไว้แล้ว That's what I thought.
I'm doing it both ways. This is the way. This is the way I've always done it, but we'll try it this way. See if it makes a difference.
I thought I like it, honey. I like it. I know, because I taste pepperoni already.
I know you like it because it's pizza.
<laughs>
It's pizza bagel.
Pizza bagel.
Either way, you gotta have the pepperoni over the center.
And then you bake it. Oh, cheese too. And you bake it and then you
But that's not pizza without cheese.
<laughs> have cheese ด้วยนะคะ อืม
These
God.
are on top. I'm gonna
Oh. Wow. <laughs> Look very nice.
Like a bird on a tree,
Tastes nice too.
I'm just sitting here.
คนค่ะเสร็จแล้วค่ะ พิซซ่า
Pizza bagel.
Pizza bagel ออกมาจากเตาอบร้อนๆ
Pepperoni and
Pepperoni and cheese.
Mozzarella cheese.
Mozzarella cheese แล้วก็
They're gonna be hot.
ค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ชอบ Just like pizza.
Yeah, pizza bagel.
Pizza bagel ใช้ขนมปังที่มีรู
<laughs> I told you it'll be hot.
นี่ค่ะ Pepperoni เห็นไหม <laughs> ควันขโมงเลย มันร้อน อร่อย อุตส่าห์ทำต้มจืดไว้ คิดว่าจะไม่อร่อยแล้วจะไปกินต้มจืด So one more thing that I like and easy to make.
Mm-hmm.
<laughs> Burn my tongue.
Mm-hmm.
ชีสแบบจัดเต็มอย่างหนา Finger licking. อันนี้มัดผมนะคะ เพราะว่าเอาน้ำมันมะพร้าวใส่ผมหมักไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ We have 8
6.
Or 6. ต้องเป่าก่อน ลองไปทำดูนะคะ เอาขนมปังที่มีรูเหมือนโดนัทอะ <laughs> What you call it?
A bagel.
เบเกิลที่นี่ก็เรียกเบเกิลบ้านเราคงยังไม่มี <laughs> ไม่รู้มีเปล่า ก็เอามาผ่าสองซี่ค่ะ
These are onion bagels.
เอา onion bagel เขาเรียกว่าเบเกิลแล้วก็มาทาซอสพิซซ่าเข้าไป แล้วก็เปปเปอโรนีหรือว่าเราชอบหน้าอะไรเราก็ใส่เข้าไปชีสโรยบนค่ะ แล้วไปอบ How long you bake?
About 15 minutes.
15 นาที แล้วก็เอาพอชีสเหลืองๆเอามากินหูอร่อยกว่าพิซซ่าอีก <gasps> ร้อนอยู่ค่ะ เหงือกพอง <laughs> เวลาเขาทำอะไรให้รันกินนะคะ แล้วรันชอบก็จะภูมิใจมากเลย <laughs> ยิ้มอยู่นั่น <laughs> ภูมิใจ ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ